สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมท่านใดที่สนใจ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับผมผมวันนี้ผมจะมาไลฟ์สดนะครับขาย ขายของออนไลน์นะครับผมวันนี้จะมาไลฟ์สด กับน้ำยากำจัดคราบสนิม ครับสำหรับงานเคลือบ ต่างๆนะครับผม ใครที่สนใจ นะครับ เป็นยี่ห้ออวาวอวาวอวาว เป็นยี่ห้ออวาวนะครับผม ยี่ห้ออวันนะครับผมท่านใดสามารถ สนใจนะครับ กำจัดคราบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใครที่สนใจ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมก็ไม่ไม่มากนะครับเพราะผลิตภัณฑ์อวันของเราคุณภาพดีอันดับหนึ่งนะครับ เอาละครับเพื่อนสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมท่านใดที่สนใจ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมผลิตภัณฑ์ขัดเงาอลูมิเนียมนะครับผมอวันนะครับ เพื่อนท่านใดที่สนใจนะครับรีบสั่งซื้อสั่งจองกันเข้ามาได้นะ ชิ้นละห้าสิบบาทนะครับผมเพื่อนรวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็น หกสิบบาทนะครับเพื่อนสั่งจำนวนมากเรามีส่วนลดให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมท่านใดที่สนใจ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม